สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นี้ก็มาพบกับเรานะคะ Doctor Green นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำนะคะเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะสำหรับแอร์นะคะก็จะเป็นรุ่น Microtek นะคะ สี่หนึ่งสามศูนย์ นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะรองรับแอร์นะคะได้ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะคะ ใครที่เจอปัญหาไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะคะทำให้แอร์ที่บ้านเนี่ยเปิดไม่ได้นะคะ หรือว่าเปิดมามีแต่ลมร้อนนะคะทำให้ใช้งานได้ไม่เสถียรนะคะ ต้องมีนะคะเป็นหม้อเพิ่มไฟของ Doctor Green นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยนะคะแก้ปัญหาของไฟตกนะคะทำให้แอร์ที่บ้านเนี่ยทำงานได้อย่างปกตินะคะ แล้วก็เสถียรมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ใครที่เจอปัญหาตอนนี้อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเปิดแอร์ออกมานะคะ มีแต่ลมร้อนนะคะ แม้ปรับอุณหภูมิต่ำแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะคะของอาการไฟตกถ้าไม่อยากให้แอร์ที่บ้านพังนะคะ ต้องมีเป็นตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะมีกำลังการจ่ายไฟอยู่ที่ สิบสี่ แอมป์นะคะ รองรับไฟตกต่ำสุดได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็รองรับไฟเกินได้ถึง สองร้อยแปดสิบ โวลต์นะคะ มีการแสดงสถานะหน้าจอแบบดิจิตอลนะคะ เอ่อ สามารถบอกได้ทั้งไฟเข้าแล้วก็ไฟออกนะคะ ในส่วนของการทำงานของตัวนี้นะคะ ก็จะทำงานโดย Contact Relay นะคะทำงานเอ่อเร็วนะคะ ปรับไฟไวนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมีการตัดการทำงานเมื่อมีอุณหภูมิสูงนะคะ ก็จะขึ้นเป็น เอช ไอ นะคะ หรือว่า High นั่นเองนะคะ หรือเอ่อแรงดันไฟฟ้าที่เข้าต่ำเกินไปเนี่ย สถานะหน้าจอนะคะ ก็จะขึ้นโชว์เลยนะคะว่าเป็น แอล โอ นะคะ หรือว่าไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาต่ำเกินนั่นเองนะคะ ในส่วนของการติดตั้งนะคะ ก็ติดตั้งไม่ยากเพราะว่าในกล่องนะคะ เราก็จะมีเป็นคู่มือนะคะ การใช้งานนะคะ แล้วก็แผนภาพการเชื่อมต่อนะคะ แบบในรูปภาพนี้เลยนะคะ ติดตั้งไม่ยากนะคะ ก็จะมีบอกหมดนะคะ ทั้งสายไล่นะคะ สายนิวตันสายดินนะคะ เชื่อมต่อตรงไหนนะคะ ใครที่แบบเอ่อยังไม่เข้าใจในส่วนไหนนะคะ สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ แล้วก็ใครที่สนใจจะสั่งจะซื้อนะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Shopee นะคะ Lazada หรือว่าจะเป็น ไลน์ Shop ของเรานะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูสินค้านะคะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆได้เลยนะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด นะคะ สอง สาม หก หก หรือว่าเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า นะคะ แอดไลน์ของ Doctor Green มาก็ได้ ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็น S I D R G R E E N นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากนะคะ เป็นเครื่องแก้ไฟตกนะคะ อัตโนมัติสำหรับแอร์นะคะ สี่หนึ่งสามศูนย์ Microtek ไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ